สนธิยาร้องปอทช่วย หลังโดนเสรีพิสุทธิ์นำจดหมายขอโทษโพสต์ จนงานเข้าเพียบ จากกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย และว่าที่สสบัญชีรายชื่อ โพสต์ภาพจดหมายขอโทษที่ส่งมาจากนายสนธิยาสวัสดี พร้อมข้อความว่า สนธิยาสวัสดี มีหนังสือมากราบขอประทานโทษผม จากกรณีที่ถูกศาลอาญาชั้นต้น พิพากษาจำคุก หก เดือน ปรับ ห้าหมื่น บาท โทษจำคุก รอลงอาญา สอง ปี และศาลแพ่งพิพากษาให้ชดใช้ค่าเสียหายอีก สอง ล้านบาท ขณะนี้อยู่ระหว่างรอคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ เนื่องจากคดีนี้สังคมเรียกร้องให้ผมดำเนินคดีคุณสนธิยา จึงขอความเห็นด้วยครับ ควรให้อภัยหรือไม่ควรให้อภัย โดยการโพสต์ดังกล่าวได้มีการเซ็นเซอร์ข้อความส่วนตัว เลขที่บ้าน ที่อยู่ และเบอร์โทรศัพท์มือถือ บนหัวกระดาษ ก่อนที่จะมีชาวเน็ตเข้าไปกดถูกใจกว่า สองแสน ครั้ง แชร์ไปกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน แชร์ ล่าสุดเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมา ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ถนนพหลโยธิน นายสนธิยาสวัสดี เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนบก.ปอท เพื่อแจ้งความลงบันทึกประจำวันต่อกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นำข้อมูลส่วนบุคคล เบอร์โทรศัพท์ บ้านเลขที่ รายละเอียดทางด้านข้อความในจดหมาย เพื่อไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันต่อตำรวจปอท ในประเด็นเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ถูกเผยแพร่ แล้วทำให้เกิดการกระจายข้อมูลส่วนตัวที่ทำให้เสียชื่อ อับอายแก่สาธารณชน และมีเบอร์โทรศัพท์โทรเข้ามากว่า หนึ่งร้อย สาย ในระยะเวลาหนึ่งวันที่ผ่านมา เพื่อแจ้งความลงบันทึกประจำวัน ให้มีการลบข้อความ และผู้ที่จะโทรเข้ามาเบอร์โทรของนายสนธิยา ที่รบกวนเวลาอันเป็นส่วนตัว เพื่อให้ลบและยุติการกระทำทั้งหมดทันที เบื้องต้นพนักงานสอบสวน รับเรื่องตรวจสอบดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขณะที่เสรีพิสุทธิ์ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุข้อความว่า พรุ่งนี้ สอง มิถุนายน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที สนธิยาสวัสดีจะเดินทางไปแจ้งลงบันทึกประจำวัน ที่ตำรวจปอท ต่อกรณีการนำข้อมูลส่วนบุคคล เบอร์โทรศัพท์ บ้านเลขที่ รายละเอียดทางด้านข้อความในจดหมาย เพื่อไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน ต่อตำรวจปอท ในประเด็นเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่ถูกเผยแพร่ แล้วทำให้เกิดการกระจายข้อมูลส่วนตัว ที่ทำให้เสียชื่ออับอายแก่สาธารณชน และมีเบอร์โทรศัพท์โทรเข้ามากว่า สามสิบ เบอร์ ในระยะเวลาหนึ่งวันที่ผ่านมา เพื่อแจ้งความลงบันทึกประจำวัน ให้มีการลบข้อความ และผู้ที่จะโทรเข้ามาเบอร์โทรของนายสนธิยา ที่รบกวนเวลาอันเป็นส่วนตัว จึงแจ้งมาเพื่อทราบ จากกรณีจดหมายส่วนตัวถึงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทที่ถูกเผยแพร่ออกไป เพื่อให้ลบและยุติการกระทำทั้งหมดทันที เช้านี้ได้รับข้อความนี้ ผมช่วยแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมให้ครับ ใน เฟซบุ๊ก สนธิยาสวัสดี มีสี่โพสต์ ในข่าวไทยรัฐ มีหนึ่งโพสต์ ที่อยู่โทรศัพท์ครบถ้วนดำเนินการด้วยครับ พร้อมกับติดแฮชแท็ก เป็นนักร้องกลัวประชาชน พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทตามที่ผมได้ขอความเห็น ควรให้อภัยหรือไม่ควรให้อภัย ณ เวลานี้ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง สรุปว่าให้อภัยจำนวน สองหมื่นสองพัน คน ไม่อภัยจำนวน สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน เป็นนักร้องกลัวประชาชน คิดจะเป็นนักร้องต้องเปิดเผยยอมรับฟังคำติชม ความคิดเห็นจากประชาชน แทนที่คุณสนธิยาจะควรรับฟังและนำไปทบทวนแก้ไข แต่กลับคิดจะระรานข่มขู่ ดำเนินคดีคนที่โทรศัพท์ไปหา เมื่อเป็นเช่นนี้ แม้ผมอยากจะยกโทษให้ แต่เชื่อแน่ว่าประชาชนคงไม่ยินยอมให้ผมยกโทษให้แน่นอน ผมเสนอแนะคุณสนธิยา แทนที่จะทำหนังสือมากราบขอประทานโทษผม ควรจะทำหนังสือกราบขอประทานโทษต่อประชาชน น่าจะดีกว่านะครับ